ต่อไปเราก็มาอยู่กันในครึ่งหลังนะครับ part2 ต่อเนื่องเลยทีเดียว
น้องลงไปแต่เสียงดังมาก
มาตอนนี้
ไม่รู้เรื่อง
ตะกี้พี่ซันรู้สึกไงบ้างครับตะกี้นี้หลังจากที่เรานำไป2ลูก
โอ้พอเรานำไปปุ๊บเริ่มแบบ
ดีใจไหม เริ่มสบายใจชิวๆขึ้นไหม
ชิลแล้วตอนนี้สบายแล้ว
ก็เริ่มตูดติดเบาะมากขึ้นนะครับแหมเอาละเกมเริ่มแล้วนะครับ เริ่มเดินอีกรอบนึงแล้วนะสำหรับทาง STB มาครับสำหรับรอบนี้ก็ ผู้เล่นชุดแรกก็ทำการพักนะครับ แล้วก็จะนะครับ ส่ง ชุด2เข้ามานะครับ ในครึ่งหลังนี้นะ ให้ทุกคนนะได้มีโอกาสที่จะได้เล่นบอลนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเกมจะเป็นยังไงต่อครับ STB ฝั่งซ้ายบุกมาฝั่งขวา นะครับ
เจ็บฝั่ง
มาโยน คืนหลังไปก่อนนะครับ เซตบอลใหม่ โยน เข้ามาทางฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ยังรอดูอยู่ฮะ ค่อยไล่ขึ้นมา มาครับเล่นรีดลูกขวาแบบนี้โอ้โหครับวิ่งสปีดใส่เกียร์สี่เลยทีเดียวแม่
บอลอะไรมันเรียกบอลหน่อย
หนอจะให้เขาเล่นทำไมล่ะครับน้องๆกรุงเทพคริสเตียนบอกว่าจะให้เขาเล่นทำไม ประกบตัวสิ ประกบตัว เคลียร์ไปดีครับ โยนอย่างเดียวหรือเปล่า โยนไหมไม่โยนฮะ ค่อยๆเรียกเข้ามาครับ มาครับ โอเคมาฮะออกทางฝั่งขวานะครับเปิดโยนขึ้นมาทันทีจังหวะนี้มีคนรออยู่หรือเปล่าแม่ ติดอยู่ครับ ตอนนี้น้องไมคอนจะ ทำการเปิดมุมนะครับ มาดูซิว่า มีแผนยังไงบ้างครับดูเชิงกันเล็กน้อย ดูมองอยู่ ข้างๆมาครับเราจะเล่นลูกสุดหรือเปล่า บอลไปอยู่ทางฝั่งของทางกรุงเทพคริสเตียน ยังได้อยู่ครับ STB แหมตะลุมบอลฮะ นัวกันอยู่ไมคอน หลอกยิงแต่ หลุดออกไปก่อนครับ โดนไป ครับตอนนี้กรุงเทพคริสเตียนรอทุ่มนะครับ ทุ่มมาแล้ว ออกอยู่ครับมงดีดออกมา STB ยังได้บอลอีกแล้วครับ เซตใหม่ขึ้นหลังครับ ตอนนี้ หาเพื่อนครับเพื่อนยกมือแล้ว ต้องเช็คลายให้ดีๆครับระวังล้ำหน้าระวังล้ำหน้านะครับ ระวังล้ำหน้านะครับระวังล้ำหน้านะแหม คุณคริสเตียนสั่งให้เดินนะครับ
ไฮไลท์
ก็นี่ข้างบน เขามี STB
เนี่ยเขาให้ไฮไลท์ ไลฟ์เองเหรอ ตอนนี้ไลฟ์นะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ เอาครับ เอาครับตอนนี้มาอีกแล้วครับ กรุงเทพคริสเตียนของเรา กรุงเทพคริสเตียนเราแม่ ยังได้ครับ รอบหลังจะแก้เกมยังไง โอ้ยหลอกสวยครับ เอายังได้อยู่แต่ว่าจะครองบอลได้นานไหม นะครับ ตอนนี้กรุงเทพคริสเตียนกำลังหาช่องเพื่อที่จะ ส่ง จะได้มีโอกาสบุกแต่ว่าแม่บอลมาตกของทางฝั่ง STB อีกแล้วครับจังหวะนี้ อยากขึ้นมาเคลียร์ออกได้อยู่ครับ เอาละตอนนี้ มา น้องเดนิเอล STB ดีด ออกทางฝั่งขวาครับขวามือของเรานะ มาอีกแล้วครับเล่นลูกเลียดอีกแล้วฮะ มาอีกแล้วค่อยๆเลี้ยงขึ้นมาครับเพื่อนกำลังเติมขึ้นมาอยู่หนึ่งคนโอ้โหจังหวะนี้โล่งๆแบบนี้เปิดยาขึ้นมาครับ ลื่นก่อนนะ ไหนเขาก็ล้มแต่ก็จะไปขวางบอลไว้ก่อน ครับแหม เรียกฟาวได้ครับเรียกฟาวได้ด้วยครับ เอาละครับน้องไมเคิลจะทำการเปิดเข้ามานะครับ
อย่างนี้แหละเรียนจริง
เอาละตอนนี้กรุงเทพคริสเตียนต้องประกบตัวให้ดีๆนะครับครับจะเปิดโยนนะครับ
ดูไอ้ก๊อฟดิโอ้โหบวกเลขเร็ว
อุ้ย เข่าซอง เขี่ยวได้หรือเปล่าครับเขี่ยวได้หรือเปล่าเขี่ยวได้หรือเปล่า นิทานสวยครับ
เออ
ยังไงฮะ
เออเออ
เอาอีกครับ รอโยนอีกแล้ว เพิ่งยกมือแล้ว ยังไม่รีบครับ โอ้ยครับเอาฮะ ง่ายไปครับ กรุงเทพคริสเตียนสวนแล้ว ยังดีครับ
โชว์เลือดได้
เอายังต่อเนื่องนะครับฟุตบอลยังต่อเนื่องนะครับ บอลยังไหลอยู่ต่อเนื่อง
ขวามือก็ได้นะ
มาครับ STB มาแล้วกรรมการว่าไงครับกรรมการบอก ไม่ว่าอะไรครับเพราะกรรมการไม่เห็นนะครับกรรมการเลยไม่ว่านะครับ
ไม่ค่อยไปเรียกอาจารย์เลย
โกของทางฝั่งกรุงเทพคริสเตียนบอกนะครับว่าสมาธิหน่อยนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งวอกแวกกันนะ เอาละครับตอนนี้ STB มา STB เอามาอีกแล้วครับ ดันมาไม่ถึงอะ ถุงยาวมา ตีออกมาครับ
โอ้สวยว่ะ โอ้โหอะไร
กรุงเทพคริสเตียนตอนนี้โอกาสดันไปถึงหน้ากองทาง STB ยัง ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แม่ บอลอยู่ทางฝั่งตัวตรงกลางซะส่วนใหญ่ครับกรรมการว่าไงให้ฟาวล์นะครับ กรุงเทพคริสเตียนได้ฟาวล์นะครับ มา กรุงเทพคริสเตียน เล่นริมทางฝั่งขวา เอาครับตอนนี้ดึงอยู่ฮะ เดี๋ยวดูเตะมุมนะครับ เปิดมุมนะครับ ดีดยาวมา ลุยต่อเนื่องครับ โดนยาวอีกแล้ว อุ้ยยังไงฮะโอ้ยตะกี้นี้ หัวมีกระแทกกันนะครับ โอ้เจ็บนะครับ ต้องทีมแพทย์ต้องมาครับทีมแพทย์ครับ ไมคอนเจ็บนี่เองครับ เปิดจ้ามา เดี๋ยวเล่นง่ายๆครับแม่ หวาดเสียวนะ SCB มานะครับ เป็นสวยแบบนี้ เป็นลูกเลียนมาครับ ได้อยู่ครับ ยังไง ยังไง ยังไงฮะ ยังเลี้ยงอยู่ยังดึงอยู่ ออกหรือเปล่าครับแหม ออกนะครับ มาอีกแล้วครับ คุณคริสเตียนโยนยาว SCB เราเก็บได้อีกแล้วครับเราเก็บได้ทุกลูกเลยแต่ว่านี่ถ้าเกิดหลุดมาเมื่อกี้นี้ก็น่าลุ้นนะครับ ได้รับ SCB อ้าวคุณคริสเตียน จังหวะนี้ขอหน่อย น่ะ มาอีกแล้วมีการบัมเกิดขึ้นนะครับโอ้โหมีการเกี่ยวฮะ แม่นะครับอารมณ์ฟุตบอลนะครับ กรรมการว่ายังไงครับพวกสูมานี่เลยพวกสูมานี่ โยนขึ้นมาครับ เซตใหม่อีกแล้วบอล มาครับ เดี๋ยวค่อยเล่นนะ SCB เราไม่รีบไม่ร้อนนะ สกอร์นำอยู่ฮะ นี่ ค่อยๆขยับครับ ตอนนี้รอดูช่องฮะ บอลยังไงครับตอนนี้ คุณคริสเตียน ไปทุ่ม SCB เข้า2ครับ ดีซะด้วย เกี่ยวดึงนิดนึง ปั๊มบอลกันอยู่ ยังไงดึง บอลยังไม่หลุดไปไหนครับไม่เห็นหนักได้ไหมครับ โอ้ เอาละครับยังไงฮะ คุณคริสเตียนจะมีโอกาสตีไข่แตกได้ไหมครับ โอ้ลูกเตะมุมอีกแล้ว เอาคุณคริสเตียนนะครับ ได้ลูกเตะมุมลูกนี้นะครับ มีโอกาสที่จะ ได้ประตูไหม แม่มุงเฉียดนิดนึงอะ บอลถูกกระดับสกัดออกมา โยนยาวอยู่แล้วครับ เซตบอลใหม่ของทาง SCB นะครับ จะมีลูกจังหวะสวยๆให้ได้ดูกันหรือเปล่านะครับ STB ฮะ เพราะว่า ตอนนี้สกอร์ยังไม่มีเติมเพิ่มนะครับเกมผ่านไปเกือบ10 นาทีแล้ว โอ้โหโยนยาวขึ้นมาแบบนี้ครับ ยังไงฮะตอนนี้ แหมลูกมุมครับ มุมหรือเปล่า เอาครับคุณคริสเตียน หายเลยครับ มา SB ครอบมายัง ครอส ยังครองบอลได้อยู่ STB เดี๋ยวครับแหมโกบอกว่าอย่าให้เล่นง่ายดิเฮ้ยถ้าเล่นง่ายไม่ต้องไปเล่นมาริโอ ยังดึงโอ้โหลูกความขยันนะ ยอมเขาเลย ครับทุ่มยาวอีกทีนึง เบิ้ลบอลเบิ้ลออกมาครับ STB
เดี๋ยวที่ลงมาจะขึ้น
STB ได้มาดีแล้วจะมีสักลูกให้ได้เห็นไหมครับ
ไปหมดอยู่ไหนเนี่ยไปหมดอยู่
คริสเตียนเอ้าไมคอน ยังโดนประกบถึง2ตัวก็เอาบอลออกมาผ่านยากนะครับ เอาคุณคริสเตียนนะ ในส่วนบ้างไหม โยนยาวอย่างเดียวครับตอนนี้ STB เรายังเก็บบอลได้อยู่นะครับ เราเก็บลูกกลางอากาศได้ดีนะครับ มีหลอกนะครับ กรรมการบอกออกไปแล้วนะครับเล่นเร็วทันที ต่อเนื่องครับ โยนยาวครับ เรายังได้บอลอยู่ แดเนียลครับ กรุงเทพคริสเตียน ได้บอลอีกแล้ว SB มีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสเกมได้หรือเปล่าครับในช่วงครึ่งหลังนี้นะ สกอร์ยังนำอยู่ 2-0 ก็จริงนะครับแต่ว่า ยังตีไข่แตกครึ่งหลังกันไม่ได้ครับกรุงเทพคริสเตียนนะ ต้องขยันนะครับ ต้องมีสมาธิ เอาละครับ STB เรายังได้บอลอยู่ เซตบอลใหม่อีกแล้วครับ แหมแต่ว่าครึ่งหลังก็กรุงเทพคริสเตียนก็อุดกันมาดีครับ เกมรับ เอาละตอนนี้ จะโยนยาวไหมครับ หาเพื่อนเจอไหม จังหวะนี้แม่ หาเพื่อนครับหาไม่เจอครับ แหมกรุงเทพคริสเตียนก็ตัดบอลแต่ว่าก็จ่ายพลาดอีกแล้วครับ STB เรา ดีดขึ้นมา มาครับ STB เรียนมาไง จากเข้ากลางมา ซ้าย แม่กรุงเทพคริสเตียน ก็ คือไปถึงครึ่งสนามนี่ก็จะเสียบอลให้กับทาง STB แล้วนะครับ ยังไงครับแม่ช้าไปฮะโอ้โหยังดีอยู่ครับ เขี่ยวมาได้อยู่ แล้วกรุงเทพคริสเตียนฮะโอ้โหจังหวะนี้มาครับกองเชียร์มีปรบมือเล็กน้อยแต่ว่ายังไงจังหวะนี้ โอกาสเริ่มมาแล้วนะครับ แหมทางสตาฟโค้ชก็บีบหนักเลยครับ โอ้ โอกาสนี่เล่นนะของทางกรุงเทพคริสเตียนครับแหมเริ่ม มีโอกาสมาให้ดูบ้างแล้วครับ STB เอาละ เดี๋ยวมาอยู่ STB ครับ โอ้ย โจน แบบนี้ก็ต้องเรียบร้อยครับ ขอโทษขอโพยกันไป มาครับ STB เล่นเร็วทันที โยนยาวแบบนี้โอ้โห มาแล้วครับมาให้ดูแล้วฮะ โอ้ลูกหวาดเสียวครับ แม่ โยนยาว มาครับ STB กระทงกันเล็กน้อยครับไมคอนเบียดไว้ได้หรือเปล่าจังหวะนี้แหมเจอสองก็ยังไม่กลัวครับ เขาโยนยาวอยู่แล้ว ว่าเขาสวนแล้วแม่ สกัดบอลขาดครับ คุยกันเต็มนะครับ โค้ชบอกก็มาดิ เอาอีกแล้ว STB มาอีกแล้วขวายังโล่งอยู่ ยังดึงกลับครับ ออกขวาได้ไหม ขวามือเขานะ ดึงครับไม่รีบครับไม่รีบไม่รีบค่อยๆฮะค่อยๆเคาะ เอาไปเขามา เอาแล้ว ยังไงฮะ STB หาช่องทะลุเจอล้ำหน้าครับโอ้โห ทะลุมาเดียวๆแบบนั้นครับ กรุงเทพคริสเตียนนะครับ รอเปิดเดียว ออกก็มาครับ ไม่ออกอะ ปล่อยให้ออกครับ ครึ่งหลังยังไม่มีประตูนะครับ โอกาสจังหวะก็ มีฝั่งละ 2-3 ครั้งครับ ดึง ออกขวามา ติดครับ ทุ่มยาว บี
โอ้ชอบมากเลยผมลูกอะ
ยังไงอุ้ยหลุดมาแบบนี้ยังไงครับยิงทันทีโอ้โหชนเสาครับ
ขอให้เจมได้ไหมอะ
แม่นิ่งๆแบบนี้ก็ซ้ำอีกทีนึงแต่ก็แม่ครับ โอ้ ไม่เล่นนะไม่เล่นเลย โยนยาวนะครับ
เขาตากแดดทำไมผมยังมีน้ำหนักอยู่เลย
เขาโยนยาวอีกแล้ว
ผมเจมนี่ทั้งแดงทั้งเทา <laughs> อมสี
โค้ชกรุงเทพคริสเตียนบอกออกบอลให้เร็วนะครับแต่นักกีฬาก็ยังไม่เร็วเท่าไหร่ โอ้ยัง ฟ้าครับ
โอ้เปล่า
เอาแล้วกรุงเทพคริสเตียน โอกาสเปิดแบบนี้ครับเพื่อนนี่ไปรอข้างหน้าเต็ม
ไง อะไรฮะ
บอลโยนยาวเข้ามาวันนี้โอ้ยมีกระชอเล็กน้อยครับแม่แต่ว่าแดนเนี่ยก็บอกพาเสียวพี่อยู่เฉยๆนะมันง่วง โชว์เสียวนิดนึงครับแม่
ไม่ให้ลงเขาไม่ให้ลงโซเชียลไงแต่ว่าถ้า
อ๋อ SCB โยดีด ดีดมาไม่ถึง กระโดนย้อนกลับไปซะละมงมา มงทีนึง เตะทีนึง
อุ้ย
เอาละครับ STB STB จะได้ลุ้นไหม STB แม่ เขาสกัดก่อนนะครับ
ค่ะ
โยนขึ้นมาครับโอ้โหไมคอนเปิดสวย เคลียร์ไม่ขาดครับบอลยังไหลมาเป็นของทางฝั่ง STB อยู่
ไม่เป็นไร
โยนดีดยาว ยังไงครับ STB ยังได้อยู่
โอ้
จะส่งให้เพื่อนยิงแต่ว่าแม่ครับ
โดน
กรุงเทพคริสเตียนยังเข้ามาแย่ได้ STB ดียังไงดี โยนอีกแล้วครับ เชียร์ โอ้ยเกือบออกอะ โอ้โยนขึ้นมาขึ้นสนามแบบนี้
มาแล้วออมสินมาแล้วออมสินจบที่ออมสิน
จบหรือเปล่า มา ไปลูกทุ่มของทาง STB ดึงจังหวะกันอยู่ครับ ตียาวมา STB ได้ลูก ประกบคู่กันได้ไหม กำลังมองหน้ามองตาอยู่ครับจับคู่ใครดี เปิดแล้ว
โอ้สวยนะเนี่ย
นี่โอ้ออกไปไหน หมดเวลา ครึ่งสองนะครับแม่ โอ้โห เพียเลย